สวัสดีค่ะ ครัวคุณตาพาทำพากินค่ะ วันนี้เราจะมาแกงเขียวหวานฟักกันค่ะ เราก็ใส่เครื่องแกงเขียวหวานไปผัดกับน้ำมันมะพร้าวนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาหอม ใครจะผัดกับกะทิเลยก็ได้นะคะ เคล็ดลับของเราวันนี้เราจะใส่นมโรงเรียนไปด้วยนะคะ นมจืดนะคะ เขาจะข้นน่าทาน อันนี้เราก็ผัดเครื่องแกงเขียวหวาน ให้หอมแล้วก็เติมกะทิกล่องลงไปค่ะ เขาจะได้ไม่ไหม้นะคะ แกงเขียวหวานไก่ใส่เครื่องในไก่ด้วยนะคะ วันนี้ ทำแบบเร่งด่วน ทำแบบง่ายๆอะค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราเอาน้ำมันไปผัดกับเครื่องแกงเขาก็จะหอม ใส่อกไก่ลงไปค่ะ อกไก่ที่เราหั่นใส่ลงไปเลยนะคะ ผัดผัดผัดพอเขาหดตัวสักนิดนึงอะค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องในไก่ไปเลยค่ะ พอใส่เครื่องในไก่ไปนี่เราจะไม่คนมากนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาจะคาว เราก็เกลี่ยเกลี่ยให้เขาเข้ากับเครื่องแกงสักนิดนึง แล้วก็จะใส่กะทิกล่องไปนะคะ ใส่ไปครึ่งกล่องก่อนค่ะ พอใส่กะทิกล่องไปแล้วก็ใส่นมโรงเรียนนะคะ 1กล่องนะคะ เป็นนมจืดนะคะ นมโรงเรียน แล้วก็จะคนเพื่อไม่ให้ก้นเขาติด ไม่ให้ก้นเขาไหม้อะค่ะ แล้วเราจะครอบฝาไว้ เราครอบฝาแล้วก็คอยเปิดคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ก้นค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเขาข้นเกินไปเราก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ นี่เราก็เติมน้ำไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ค่อยๆคน แล้วก็รอปรุงรสเลยค่ะ ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล หญ้าหวาน ใส่ผงชูรส ปรุงรสตามใจเราชอบอะค่ะ แล้วก็ใส่ฟักไปเลยค่ะ เขาจะได้สุกไปพร้อมกันเลยค่ะ เพราะว่าเครื่องในไก่นี่ถ้าเขาสุกมากเขาจะเหนียวอะค่ะ ฟักเขาก็จะสุกยากอยู่แล้ว เราก็ใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ก็รอให้ฟักเขาสุกค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติ นี่พอน้ำเริ่มแกงเราเริ่มเดือดแล้วเราก็จะมาชิมรสชาติอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าขาดอะไร อันนี้เราก็ใส่น้ำปลาเพิ่มไปค่ะ เพิ่มความหอม ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ แกงเขียวหวานเขาจะไม่ออกเค็มอะค่ะ ออกรสกลมกล่อมค่ะ นี่ค่ะ เราใส่นมโรงเรียนน้ำเขาจะข้นนะคะ เราก็เคี่ยวจนฟักเขาเปื่อยก่อนนะคะ นี่เราก็เคี่ยวไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ น้ำเนี่ยเห็นไหมคะ เราก็จะใส่ พริกชี้ฟ้าแดงเราจะไม่หั่นนะคะ เพราะว่ามีเด็กๆทานด้วยที่บ้านค่ะ มันจะเผ็ดเกินไป แล้วก็ใบโหระพาเราก็ไม่ใส่นะคะ เด็กๆที่บ้านเขาไม่ชอบค่ะ แต่ถ้าใครชอบก็ใส่ไปได้เลยค่ะ อันนี้เราทำแบบ ให้เด็กๆในบ้านทานด้วยค่ะ ถ้าใส่ใบโหระพาเขาไม่ชอบกลิ่นมันเด็กๆก็เลยไม่ได้ใส่ แล้วก็เคี่ยวไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมหัวกะทิกันค่ะ นี่เราก็เคี่ยวจนฟักเขาเปื่อยได้ที่แล้วนะคะ เราจะโรยผงยี่หร่าไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนิดเดียวนะคะ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวเขาจะฉุน แล้วก็ชิมรสชาติ ใส่น้ำปลาไปใส่น้ำตาลเพิ่มนิดนึงค่ะ ทำไปชิมไปค่ะ แล้วก็ใส่หัวกะทิที่เหลือนะคะ ลงไปเลยค่ะเนี่ยค่ะ น้ำเขาก็จะ สวยสวยเลยค่ะ น้ำสีสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆก็ชอบค่ะ อร่อยนะคะ ลองไปทำทานดูนะคะ แกงเขียวหวานใส่นมข้นจืดค่ะ ใส่นมโรงเรียนนะคะ นี่ค่ะ